เวรเอย ตัวประกอบอย่างกูโผล่มาตอนกลางคืนแบบนี้
กูว่ากดศพไม่สวยแน่ๆ เวรเอ้ยตอนกลางคืนมันเปลี่ยวจริงๆ โอ้นั่นไงมันมาละไอ้เหี้ย
โอ้ให้ตายเถอะเต่างอย
ทั้งไส้ทั้งพุงทั้งหนังลอยออกมาแบบโอ้เหี้ยน่าอร่อย
ใจเย็นก่อนจ่าเฉยมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เออจริงด้วยผมเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก นายแค่นอนน้อยเกินไป โอเคทีนี้รายงานให้ทุกคน ระวังตัวกันด้วยนะ ประกาศเลย
โอเคสาวๆ วันนี้พี่จะพาไปกินบะหมี่นะอะเฮืออะเฮือแล้วอันนั้นมันตัวอะไรนะอะเฮือเอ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 อสาวๆกระทืบมันกระทืบมันเออเออเออเอาเอาเอาพ่อหนุ่มผู้น่าสงสารแฟนสองคนของเขาโดนกินจนเหลือแต่กระดูก ส่วนเขาก็โดนกินไปซีกหนึ่ง
ไอตัวที่ทำเนี่ยมันต้องไม่ใช่มนุษย์แน่ๆเลย
และมนุษย์ที่ไหนเขาจะทำวะ เออ และเขาก็ซึมเศร้าจนไม่พูดอะไรเลย
เพื่อนเอ้ยได้ยินข่าวที่เขาว่าตอนนี้ไหม
เรื่องที่มีคนตายน่ะเหรอ
เออไอ้ไอ้เรื่องนั่นแหละว่าแต่มึงมีเบาะแสไหมว่ากูจะไปตามล่ามัน
มึงก็หาเรื่องตลอดเลยนะมึง กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไปถามไอ้คนตรงนั้นดูสิ มันดูรู้เยอะดี และทำไมมึงไม่มากับเพื่อนมึงวะ เห็นพวกมึงมาติดกันตลอดเลย
อ๋อพวกเราได้ทีวีมาใหม่นะพวกมันก็เลยเห่อทีวีแล้วก็นั่งดูทั้งวันเลยน้องมันตายแล้วทำไมมันยังเห็นน้องมันอยู่วะมันเป็นวิญญาณเหรอวะเปล่าหรอกมันแค่หลอนเออเพื่อนพอจะรู้
รู้อยู่แล้วล่ะ ฉันได้วิเคราะห์แล้วก็ตามหาแล้วก็ได้สร้างปืนนี้มาเพื่อทำการฆ่ามันโดยเฉพาะ และมีแค่ปืนนี้เท่านั้นที่จะสามารถฆ่ามันได้
โอเค
นี่มันภาพเก่าแต่เอามากลับด้านเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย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 เออมันไม่ใช่ภาพเก่านะทุกคน
นี่พวกมึงกำลังทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย กูคิดว่ากูจะโผล่ออกมานานแล้วล่ะ แต่กูกำลังแอบดูพวกมึงคุยกันอยู่นะ
เลสนั่นมันตัวบ้าอะไรวะนั่น
อยากรู้งั้นเหรอ ฉันก็แค่เอเลี่ยนที่ตกลงมาจากอุกกาบาต และก็ได้หาของกินไปเรื่อย และวันนี้ก็ได้เจอมือค้ำสองตัวแล้ว
นี่มึงพูดเรื่องเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวกูต่อยแม่ง
โอ้ยมึงแดกสแตนกูไปแล้ว เฮ้ยลิศไอ้เฮียนี่มันแดกสแตนกูไปกูกลายเป็นคนธรรมดาแล้วตอนนี้ นี่มึงพูดเรื่องเฮียอะไรของมึงวะเนี่ย กูจะฆ่ามึง โอเคมันตายละกลับกันดีกว่าพวกเรา
เอาละดูเหมือนว่าหลายเดือนมานี้เราได้สร้างชื่อกระสอนจนคนเกือบทั้งประเทศเริ่มรู้จักเราแล้ว และทีนี้เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยการยิงระเบิดนิวเคลียร์และทำลายพวกมนุษย์ให้หมด แต่ท่านครับ การทำแบบนั้นจะทำให้ผักตายหมดครับ เออ จริงด้วย ลืมนึกเรื่องนั้นไปเลย งั้นเอาใหม่ เราจะมาประกาศสงครามกับโลกนี้กัน งั้นผมจะเป็นคนหาอาวุธมาให้พวกเราเองครับ ดีมาก และร่างโคลนที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นกำลังหลักให้กับเรา และพวกเราเอาเครื่องบินมาจากไหนวะเนี่ย โอเคหัวหน้าครับ นี่คือพรรคพวกที่ผมได้คัดเลือกมาโดยเฉพาะเลย ก็จะมีกะหล่ำปี ซูกินี่ เขาเก่งในด้านต่อสู้ประชิด บีทรูท บูคี้ เขาเก่งในด้านสร้างอาวุธ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด แตงกวา
ของกูมีแค่นี้เหรอ
เยี่ยมมาก และกองทัพเราในตอนนี้ เราจะยึดครองโลกกัน
ท่านนายกครับ ตอนนี้เหมือนจะมีกลุ่มพวกผักคล้ายๆ หน้าตาคล้ายๆพวกผักนี่แหละครับ มาทำลายประชาชนของเราครับ เอายังไงดีครับท่าน
ถ้าพวกนั้นไม่ใช่มนุษย์ คงรู้นี่ว่าต้องทำยังไง
เฮ้ย กูมีปืนนะเว้ย ถ้าพวกมึงไม่ยอมให้กูหลบภัยก็พวกมึงตาย
โอเค
เฮ้ย นี่พวกมึงไม่กลัวกูหน่อยละ
นายจะหลบอยู่ห้องใต้บันไดพวกเราก็ได้นะ ถ้านายต้องการน่ะ
ฮ่า นี่เพื่อนเราตายหมดทุกคนแล้ว จริงๆใช่ไหมเนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลย ร่างโคลนนี้สร้างมาตั้งหลายเดือน ใช้การอะไรไม่ได้เลย ทำไมผักอย่างเรามันอ่อนแออย่างนี้วะเนี่ย ต่อยไปแค่หมัดเดียว หมัดของเราก็แหลกสลายไปเลย แต่ทำไมกูต้องรอดมาคนเดียวด้วย
และภายใต้การปกครองของฉัน ไม่ใช่เป็นไอ้นางโง่คิงลิซาร์ด เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกแล้ว